เอาไหมครับเอาไหมชิมไหมชิมไหมชิมไหมครับ ชิมไหมครับอ๋อยังบ่เท่าใดแสดงว่ายังบ่ว้าวนะครับ
มัน
ยังบ่ว้าว
รสชาติมันอ่อน
ตอนนี้นะครับกับน้ำตกบ้านเฮา นะครับ คนเข้ากันแล้ว นะครับ
ข้าวคั่วได้ไหมเนี่ย
โอ้ยข้าวคั่วได้บานบัดสุดท้ายครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ตำเองของงานครับ พี่น้อง นี่โอ้ย สูตรเชฟ วิชิตนะครับนี่ น้ำตกย่างมีเดียมแน่จักหน่อยครับ
อืม
นี่ใส่ข้าวคั่วลงไป เครื่องปรุงเฮาก็มีครับ นี่ น้ำตกบ้านเฮานี่แหละครับ ใส่ข้าวคั่วใส่ ต้นหอมใส่บักนาวใบบักกูดหอมครับครับ
หมูเกือกฝุ่น หมูเกือกฝุ่น
น้ำตกน้ำย่อยโปกๆครับเอาเลยเอาเลยครับน้อง
เอาได้ป่ะเนี่ย รสชาติพ่อละแม่นบ่
โอ้ยรสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับ บ้า คักขนาดนะครับบัดนี้ มาเด้อมาเด้อนุ่มเป็นยังไงครับ ใส่ส่วนใดมันครับนี่
สันคอ
สันคอนะครับ สันคอ ใส่สันค
โอเค
อย่างมีเดียมเอาชิมเบิ้งครับบัดนี้ชิมเบิ้งเอาชิมเบิ้งครับ เป็นไงครับ
ว่า
ถ้าขึ้นโดนบ่ได้เด้ชิมก่อนปุ๊บนี่เขาต้องบอกโอ้เลยเด้ถ้าขึ้นโดนนี่บ่ได้ครับเอาไหมครับเอาไหมชิมไหมชิมไหมชิมไหมครับ ชิมไหมครับอ๋อยังบ่เท่าใดแสดงว่ายังบ่ว้าวนะครับ
มัน
ยังบ่ว้าว
รสชาติมันอ่อน
ตัวนี้อะไรนะ
มันบ่เผ็ดเด้นี่
โอ้ ยนี่นะชิดชอบเหรอ
ครับ
อ่า
บางคนบ่กินเผ็ด
ไม่เลย
เอาแล้วครับบัดนี้ ผงชูรสก็บ่ได้ใส่ครับ
เอามาให้ยายแช่ตู้
อืม
นี่แหละครับ
เย็นมันจะเน่า
นี่คือน้ำตกของแท้ครับเป็นการย่าง
บ้านหม้อเขา ฝากเอามาให้
เป็นการย่างของแท้แล้วก็น้ำย่อยลงไฟ นะครับ ชิมไหมครับบัดนี้ลองเบิ้ง
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม อืม
นั่นแหละครับเข้าปากเพื่อมันต้องอื้อครับเพราะว่าแต่ขึ้นโดนบ่ได้ครับขึ้นโดนบ่ได้
อืม
โอเคครับโอเคเอา
มันต้องมีรสชาติมันต้องมีรส
มาเด้อครับมากินข้าวบานี่ เดี๋ยวผมชิมก่อนได้บานี่ โอ้
แล้วก็กินข้าวกัน
โอ้มาเลยครับบานี่ถึงเวลาตักใส่จานแล้วครับ
มีกองร้อนพร้อมกองร้อน
โอ้ยแบบนี่นะครับบักพริกบ่ต้องเด็ดขวนนะครับบักพริกข้างสวนบ่มีพิษบ่มีสารพิษ ใส่เลยแล้วก็ล้างฝุ่นในจักหน่อยแล้วก็ใส่เลยครับ นี่ยังเป็น ขวนอยู่ครับ มีแต่งเล็กน้อยมื้อนี้เฮาก็มีเครื่องเคียงหลายครับกินกับผักนี่แซ่บครับ
อืม
ได้โปรตีนได้วิตามินจากผักนะครับ นี่คืออาหารบ้านเฮาน้ำตกของแท้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเอาไปล้วนๆใส่น้ำจั่งซั้นมันบ่เอิ้นว่าน้ำตกครับ นี่มาเด้อบาดมากินข้าวนำกัน
Action
เอาเด้อพี่น้องครับมาเด้อบาดนี้
อืม
เชฟสิกินให้เบิ่งครับเอาถุงออกถุงออกนี่ผักเฮามีหยังเนี่ยครับ
ก็มีผักกาดขาว ถั่วพู บักแตง แล้วก็มะเขือ วิธีกิน นะครับเนี่ยมีบักพริกตอนหนึ่ง แล้วก็ห่อใส่ผักกาดขาว กินจั่งซี้เลย
นะครับ
กินจั่งซี้เลย เห็นบักพริกบ่
โอ้
อืม อืม
อืม กินคือเมี่ยงคำเนาะ
เป็นจั่งไดครับ
อืม คำแรกเลย
นัวดีบ่ครับ
เผ็ด <laughs> อืม อืม อืม
เอาแอดเอากินเลยครับนี่ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
เชฟมาเด้อบ้านมากินข้าวนำกันมื้อนี้ว้า
อืม
นี่แหละครับ มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์มีผักมีวิตามินครับ
สร้างกล้ามเนื้อเนาะ
สร้างกล้ามเนื้อมีคาร์โบไฮเดรตเป็นข้าว โอ้ยมีผู้อื่นแทรกครับพี่น้องครับบัดนี้ มีหยังครับลูก อยากกินอย่างอื่น เดี๋ยวพ่อ
พ่อไปเอาของอื่นให้หนูหน่อย
เอาองุ่นเหรอคะ
ไม่
อ๋ออย่างอื่น
เอาแคนตาลูปไหม
โอเค
ไม่ใช่ข้าวกับอังแล้วก็ไม่ใช่
เป็นไงครับเป็นไงบัดนี้ผมเบิ่งกันนะโอ้ใส่มือแหน่จักหน่อย ครับ สุดยอด
การกินเนื้อนะ ต้องกินผักหลายๆผักจะไปซอยย่อย กินเนื้อบ่กินผัก ปัญหาเกิดทันที อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
แสดงว่ากับข้าวบ้านเฮานี่ มีประโยชน์มา
นี่ประโยชน์ต้องกินผักหลายๆ กินแต่น้ำตกซื่อๆบ่ได้ เวลาไปกินซอยจุก็ต้องผักหลายๆ กินนี่ดีกว่า เนี่ยตัวผู้
พี่บุหมาไปหยิบขนมให้น้องหน่อย
มันยังเหลืออีกหม้อนึง
มาเลยครับเหลือหลายครับเหลือหลาย
โดนัทหรือเปล่า
นี่ไม่หยิบมาเลยขนมครับ โอ้กินเป็นตาแซ่บครับ
อืม
เฮ็ดเองกินเอง
ก็บ่กินบักพริก มันยังอ่อนอยู่นะ
จังไดก็ฝากติดตามมาด้วยครับนี่เดี๋ยวมีหยังดีๆก็สิเฮ็ดแบบบ้านเฮานี่แหละครับ
ลาวา
มาให้เบิ่ง
อืม
โดย เชฟวิชิตนะครับช่องเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดช่องอยู่นี่สิเอาลงนี่ละคิดว่าสิเปิดช่องแล้วก็มีช่องอยู่แล้วครับแล้วก็สิ นำเสนอ
ช่องช่องชื่อหยังล่ะแบบนี้
เลี้ยว โอ้ยช่องชื่อหยังน้อบาด
คือชื่อ
เดี๋ยว
ซื้อพอแซม
ชื่อพ่อแซม
อ๋อ
อืม
<laughs> พ่อแซมบ้านเฮาครับ ก็สิมีกับข้าวดีๆครับนี่เฮ็ดแบบ บ้านเฮาเลยเด้นี่ นี่ โอ้ย
เฮ็ดบ้านเฮาแต่อยู่ราชบุรี
เฮ็ดบ้านเฮาแต่ว่ามื้อนี้มาราชบุรีครับ มาเฮ็ดอยู่ไกลอยู่ราชบุรีเลย เอาจังไดครับฝากช่องนะครับฝากช่องนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีนะครับโอครับโอเค
สวัสดีครับ
อืม
ตำนี้เนาะครับเดี๋ยวพอกันใหม่